สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาชิมมาม่ากันนะคะ กับรายการของมันต้องลองค่ะ อันนี้นะคะก็คือเป็นมาม่าถ้วยร้อนค่ะ เป็นมาม่าที่ไม่ต้องใช้น้ำร้อนนะคะ แค่เติมน้ำเย็นธรรมดาก็สามารถทานได้แล้ว ยี่ห้อถ้วยร้อนนะคะ หรือว่า hot cup นะคะ และนี่ก็เป็นวิธีทำนะคะ เดี๋ยวเรามาลองทำกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเรามาดูกันก่อนว่าข้างในมีอะไรบ้าง วันนี้นะคะเราจะมาชิมรสชาติก๋วยเตี๋ยวเรือน้ำตกกัน อันนี้ออกมานานแล้วนะคะ เรามาดูกันนะคะว่าข้างในมีอะไรบ้าง เปิดออกมานะคะ ก็จะมีมาม่า มีช้อนนะคะ แล้วก็มีซองเครื่องปรุง ส่วนด้านล่างเนี่ย ก็จะมีเป็นซองให้ความร้อนนะคะ 1 ซองขนาดปริมาณของเส้นมาม่านะคะ จากการดูด้วยสายตาแล้วเนี่ย เราคิดว่าขนาดน่าจะเท่ากับมาม่าซองที่เราซื้อตามปกติทั่วไปค่ะ ในห่อนะคะก็จะมีมาม่า1ก้อน แล้วก็จะมีส้อม แล้วก็จะมีซองเครื่องปรุงนะคะ อันนี้เดี๋ยวเราลองเทเครื่องปรุงกันค่ะอันนี้คือของอันตรายห้ามกินโดยเด็ดขาดนะคะ นี่นะคะ เขาบอกว่าให้เติมน้ำให้ถึงขอบล่าง ก็คือขอบล่างก็คือบริเวณนี้ เราตั้งเวลาไว้ 8 นาทีนะคะ มาดูว่า 8 นาทีแล้วกินได้ไหม หอมจังเลย จริงๆ 8 นาทีก็ใช้ได้แล้วนะคะ ขอชิมน้ำหน่อย ร้อนมาก แต่อร่อยจังเลย จากที่เราชิมนะคะ รสชาติอร่อยมากๆเลย เข้มข้นแล้วก็หอม รสชาติเหมือนก๋วยเตี๋ยวเรือที่เรากินตามร้านเลยค่ะ เราว่าเผลอๆเนี่ยยังอร่อยกว่าบางร้านที่เราเคยกินด้วยนะคะ มันคือ ก๋วยเตี๋ยวเรือนำ้ตก จะมี รสเผ็ดนิดหน่อย ปกติเราเป็นคนไม่ค่อยกินเผ็ดนะคะ ก็เลยรู้สึกว่ามันเผ็ดนิดนึง แต่รสชาติแล้วกลมกล่อมเราไม่ต้องปรุงเพิ่มเลย อร่อยจังเลย อันนี้แนะนำเลยนะคะ ถ้าใครที่ยังไม่เคยไปชิม แต่ว่ามันออกมานานแล้วแหละ แต่ว่า เราเพิ่งได้ชิม รสชาติอร่อยมาก เหมาะมากสำหรับคนที่อยากกินก๋วยเตี๋ยว แต่ว่าไม่รู้ไม่มีที่ซื้อเนาะ อันนี้เส้นก็เหนียวนุ่มมากเลย อร่อยมากเลยค่ะ อย่าลืมไปลองกันนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ แล้วพบกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ